To get on the bus and go to start at the Cambodia side.
ภาพแห่งความประทับใจของประชาชนของทั้งสองประเทศ ทั้งชาวไทยและกัมพูชา ต่างพร้อมใจกันออกมาวิ่งพร้อมกัน ณ บริเวณสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา บ้านหนองเอียน สตึงบท อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ในเช้าตรู่ของวันที่ 16 มีนาคม 2568 ในกิจกรรมวิ่งข้ามแดนมิตรภาพไทยกัมพูชา ฝ่ายไทยนำโดยนายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ฝ่ายกัมพูชานำโดยนายออมเรียเตรยผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย ท่านรุตสุนทโรดม กงสุลใหญ่ณเมืองเสียมราช นายคิมโสวรรณากงสุลใหญ่กัมพูชาประจำประเทศไทย
ขออนุญาตนะฮะ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ งาน
ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญและจังหวัดสระแก้ว เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 75 ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยกัมพูชา เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีและความร่วมมือระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ โดยใช้กิจกรรมกีฬามาเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์และเพื่อเผยแพร่ความสำคัญของสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา ในฐานะโครงสร้างพื้นฐานที่มีความสำคัญต่อการเชื่อมโยงต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม และการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศ และยังส่งเสริมสุขภาพที่ดี และวิถีชีวิตที่ดี สนับสนุนให้ประชาชนหันมาออกกำลังกาย และการมีสุขภาพที่ดี ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยของทั้งสองประเทศได้เข้าร่วมกิจกรรม เป็นการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความร่วมมือระดับภูมิภาค เน้นย้ำบทบาทของไทยและกัมพูชาในความร่วมมือกัน โดยเฉพาะในกรอบประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ส่งเสริมการท่องเที่ยวข้ามพรมแดน แนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของทั้งสองประเทศ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ 75 ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยและกัมพูชา ผู้เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งยังเป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา กับกิจกรรม Two Kingdoms Run วิ่งข้ามแดนมิตรภาพไทยกัมพูชา ตอกย้ำถึงความสำคัญของการเดินหน้าไปด้วยกันอย่างมีเป้าหมาย เส้นทางวิ่งที่เชื่อมต่อระหว่างของทั้งสองประเทศ สะท้อนถึงการลบเส้นแบ่งเขตแดนเปิดโอกาสให้ผู้คนของทั้งสองประเทศได้ร่วมมือกัน และแบ่งปันประสบการณ์กันอย่างแท้จริง เพื่อสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยมิตรภาพ ความประทับใจ ความเข้าใจ และความสมัครสมานสามัคคีที่ไม่มีที่สิ้นสุด